มือนะครับ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถด่วนพิเศษทางประกาศชั้น 2ข่าวบริ40นะครับต้นทางสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ไป40นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีนครปฐมศาลายาบางบำรุงเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและโอกาสเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ